สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ วันนี้ Sayrung เขาเรียกว่าเสี่ยงโชค Sayrung ลอง walk in เข้ามาเผื่อมีโอกาสได้รับการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ แต่ปรากฏว่ามาถึงแล้วนะคะ เขาไม่ไม่รับวันนี้เขาประกาศอย่างชัดเจนเลยว่า ไม่รับผู้ walk in เข้ามาฉีดวัคซีนนะขออภัยด้วยนะคะ เราก็เลยได้อ่ะ Sayrung ก็เลยถือโอกาสนี้มาถ่ายทำภาพบรรยากาศของการเข้ารับการฉีดวัคซีน ที่บริเวณสถานีกลางบางซื่อนะคะ โดยที่เป็นภาพบรรยากาศของการเข้ารับการฉีดวัคซีน Covid สองพันสิบเก้า นะคะ วันนี้วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ศูนย์ ศูนย์วัคซีนกลางบางซื่อนะคะ เขาจะให้บริการเข้ารับการฉีดวัคซีนที่ประตูสองเท่านั้นนะคะ วันนี้เข้าได้ที่ประตูสองเท่านั้นนะคะ เมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่า มีคนที่เขาได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งอะนะที่เขานัดหมายลงทะเบียนจองไว้อะเขาก็จะสแกน อุณหภูมิเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพบรรยากาศข้างในคร่าวๆ แต่ว่าก่อนเข้าไปเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของสถานีกลางบางซื่อกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่คือความยิ่งใหญ่ของสถานีกลางบางซื่อค่ะ นี่ค่ะ Sayrung ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกตั้งแต่เขาสร้างเสร็จนะ Sayrung ยังไม่เคยมาเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ Sayrung ได้มาสถานีกลางบางซื่อ แล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายทำ อ่าพื้นภาพบรรยากาศที่สถานีกลางบางซื่อให้ ให้ทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung อยู่ได้ได้รับชมนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung เพิ่มด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว Sayrung จะพาเข้าไปชมใกล้ๆ คือ Sayrung เข้าไปไม่ได้นะ อ่า เข้าไปไม่ได้เพราะเราไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ในการฉีดวัคซีนค่ะ แต่คนที่เขาเข้าได้คือคนที่มี เอส เอ็ม เอส ในการจองฉีดวัคซีนนะคะ อ่า ก็สามารถที่จะเข้าไปได้ แต่ว่าเราเข้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ในการ เข้าไป ฉีดวัคซีนค่ะ ก็เลยเข้าไม่ได้ แต่ Sayrung อาจจะถามเขาว่าถ้าเราจะไปด้านหลังจะเข้าได้ไหมคะ คือหลังจากที่คุณเข้าไปแล้วนะคะ คุณจะต้องรอตามคิวค่ะ ซึ่งเขาจะมีมานั่งให้นั่งนี่ค่ะ เห็นไหมคะ คนที่นั่งอยู่นี่ค่ะ คือเขาเข้าไปแล้ว แล้วก็นั่งรอรับการฉีดวัคซีนทีละจุดทีละจุดนะคะ เดี๋ยว Sayrung จะให้ดูภาพบรรยากาศของการนั่งรอ การฉีดวัคซีนของคนที่เขาได้ฉีดนะ ส่วนเราคือคนที่ไม่ได้ฉีดนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปส่องกระจกดูใกล้ๆสิว่าเขานั่งกันยังไง อ๋อ นู่นค่ะ เห็นไหม คือคนที่นั่งรอข้างในนี่คือคนที่นั่งรอดูอาการนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีจุดลงทะเบียน Sayrung แพนกล้องไปทางจุดลงทะเบียนนะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมเพราะ Sayrung อยู่ข้างนอกมันเป็นห้องกระจกนะคะ Sayrung แพนกล้องไปทางจุดลงทะเบียนแล้วข้างในเนี่ยเสร็จตอนนี้ Sayrung แพนกล้องมาที่จุดนั่งรอหลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมีจุด ช่วยลงทะเบียนผู้ให้บริการรถโดยสารสาธารณะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะนี่ค่ะเขามีเยอะนะคะเดี๋ยวเราให้ชมภาพบรรยากาศนะคะ แล้วเดี๋ยว Sayrung จะมีภาพบรรยากาศอีกจุดที่เป็นจุดที่สามที่สี่ที่ที่มีเตียงของการอ่าถ้าใครเป็นลมเขาก็มีเตียงนอนให้นะเออดูกัน เนี่ยค่ะนี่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  เห็นไหมคะนี่คือภายในภายในพื้นที่ของอ่าสถานีกลางบางซื่อที่เป็นจุดที่ให้นั่งรอเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะเขาจะมีเบอร์ติดที่เก้าอี้เลยนะทุกคนเห็นไหมมีเบอร์ติดที่เก้าอี้ค่ะ ก็นั่งตามเบอร์ที่เขาให้มาที่เราลงทะเบียนนะคะ นี่ค่ะก็จะมีอาสาสมัครนะ เนี่ยค่ะมีจิตอาสาใส่เสื้อสีม่วงกับสีเหลืองมาให้บริการนะคะ เนี่ยค่ะเป็นจุดที่เขานั่งรอเข้ารับการฉีดวัคซีนค่ะ นี่ค่ะ Sayrung จะให้ดู นี่เห็นไหมมีป้ายข้อความเขียนว่า ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อจุดที่หนึ่งชั่งน้ำหนักวัดความดันเห็นปะอ่า เห็นไหมจุดที่หนึ่งชั่งน้ำหนักวัดความดัน นี่ค่ะผู้เข้าคิวนั่งรอเราจะเห็นข้างนอกภาพบรรยากาศแบบว่าผ่านกระจกนะ นี่ค่ะจุดที่หนึ่งนะคะชั่งน้ำหนักวัดความดันนะคะนี่เห็นไหมมีคนกำลังเข้าไปชั่งน้ำหนักวัดความดันแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่อยู่เห็นปะ อ่าเราให้ชมภาพบรรยากาศคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูข้างนอกแล้วนะทีนี้เขาก็จะมีป้ายเขียนว่าจุดที่สามทำอะไรนะคะ จุดที่หนึ่งชั่งน้ำหนักวัดความดันจุดที่สามนี่คือฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เห็นปะมีมีโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ไว้ค่ะ เนี่ยจุดที่สามคือฉีดวัคซีนละเห็นไหมคะจุดที่สี่นี่ค่ะ จุดที่สี่ก็คือสามสิบนาทีนั่งพักหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ เนี่ยค่ะพักรอสังเกตอาการจุดที่สามคือฉีดวัคซีนนะคะ จุดที่สี่ก็คือพักรอสังเกตอาการสามสิบนาทีค่ะ ซึ่งเขาจะมีม้านั่งให้เรานั่งพักรอสังเกตอาการสามสิบนาทีนะคะ จุดที่สี่ก็จะมีม้านั่งเยอะแยะเลยแล้วก็จุดสุดท้ายก็หลังจากที่เราพักสังเกตอาการแล้วสามสิบนาทีไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรานะคะก็จะเป็น exit เป็นทางออกลานจอดรถหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นทางออกลานจอดรถหมายเลขหนึ่งโอเคไหม โอเคตอนนี้ Sayrung ให้ทุกคนดูภาพบรรยากาศของการเข้ารับการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อในวันนี้วันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นวันพฤหัสแล้วก็เป็นวันหยุดนะคะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าราชินีสุทิดานะคะ ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ เบื้องต้น Sayrung จะ จะหารถที่จะกลับไปอะค่ะตอนนี้ Sayrung ให้ทุกคนชมภาพบรรยากาศจบแล้วนะ แต่ว่า Sayrung จะต้องกลับไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีบางซื่อ สถานีรถไฟฟ้าบางซื่อซึ่งมันจะมีรถวน เพราะว่าตอนแรกที่เสรุงมาเสรุงก็ขึ้นรถวนรอบตัวอาคารสถานีกลางบางซื่อนะ เดี๋ยวเสรุงจะพามายืนรอรถวน เพื่อที่เสรุงจะกลับแล้วเสรุงจะวนไปที่ เสรุงจะวนไปที่ เสรุงจะวนไปที่ด้านหลังของสถานีกลางบางซื่อด้านหลังของอาคารนี้ค่ะเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีรถไฟฟ้าบางซื่อกลับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปภาพบรรยากาศของสถานีรถไฟ ไม่ใช่รถไฟฟ้านะรถไฟ รถไฟบางซื่อรถมาแล้วทุกคน รถที่จะวนมาแล้วค่ะ เสรุงจะขอขึ้นกับเขาอ่ะเพื่อขึ้นวนกลับไป ว้ายเขาจะรอไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอขึ้นขอขึ้นวนกลับไปฝั่ง โอเคอันนี้เรากำลังขึ้นรถวนค่ะ
ไปค่ะ
เขาเรียกว่ารถวนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ชมภาพบรรยากาศของ รถวน รอบสถานีกลางบางซื่อค่ะ
สองมีลงไหมคะ
หาเจอแล้วครับ
มีค่ะ มีไหมคะ มีไหมประตูสองนะคะ ประตูสอง
แล้ว
กันค่ะ
เรื่องของเราอ่ะ
ไปค่ะ
ใช่ ทำไมอ่ะ ห้ามเดินสวนไงคือว่าคือถ้าเกิดเขาเป็นตัวแล้วปกติเขาเดินสวนกันได้แต่เนี่ย จากเรื่องเนี่ย ของที่อยากของเนี่ยโอเค
ประตูสี่นะคะ
อ้าวสี่ สี่ครับ อ้าว
ค่ะ
ต่อ ไปครับ
สี่
แต่ว่าสองอ่ะกับสามด้วยกัน
โอ้เก้าอี้เยอะมาก
ค่ะ จะนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เสรุงอยู่บนรถวนที่เขาใช้วนกลับไปที่ฝั่งสถานีรถไฟบางซื่อเพื่อที่จะกลับไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินกลับค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ชมภาพบรรยากาศของ สถานีกลางบางซื่อนะคะในขณะที่รถวนพาเราวนรอบสถานีกลางบางซื่อนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เสรุงมา walk in เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดแต่ว่าเขาไม่รับ walk in นะคะ แล้วก็เขาประกาศชัดเจนมากเลยนะคะว่าไม่มีการรับ walk in แม้แต่วันเดียว ตอนนี้เขารับผ่าน เอส เอ็ม เอส เท่านั้นนะคะใครที่ดูคลิปของเสรุงนะคะ อ่าไม่ต้องมาที่สถานีกลางบางซื่อในเคส walk in นะคะ เพราะว่าเขาประกาศชัดมากเลยว่าเขาไม่รับ walk in แม้แต่วันเดียวนะคะ เขารับเฉพาะคนที่มี เอส เอ็ม เอส เท่านั้นนะคะ ตอนนี้เซรุงก็เลยแห้วแต่ว่าเซรุงก็ได้มีการถ่ายทำภาพบรรยากาศของสถานีกลางบางซื่อในการที่มีผู้มาเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ทุกคนได้ชมนะคะ แล้วก็เซรุงได้มีโอกาสนั่งรถวนรอบสถานีกลางบางซื่อด้วย ตอนนี้เรากำลังวนมาข้างหลังสถานีกลางบางซื่อนะคะ เนี่ยค่ะ ว้าว เอาเป็นว่าเราชมสถานีแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะเราวนมาข้างหลังสถานีกลางบางซื่อ เพื่อที่จะเสรุงจะมาขึ้นนี่ค่ะ เสรุงจะมาขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ส, สถานีรถไฟฟ้า นะคะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย เนี่ยค่ะนี่คือ จุดรับ จุดจอดรถรับส่งผู้โดยสาร ศูนย์วัคซีนกลางบางซื่อค่ะ นี่ มอเตอร์ไซค์เท่มากเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์เท่มากเลยเย้มีสองคัน มอเตอร์ไซค์เท่มากเลยมอเตอร์ไซค์ของแสงถั่วนะคะอ่ะทีนี้เรามาชมภาพบรรยากาศด้านหลังของสถานีกลางบางซื่อนะคะซึ่งเป็น ซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้า บางซื่อนั่นเองค่ะสถานีรถไฟฟ้าเก่าบางซื่อนะ นะคะเห็นไหม เนี่ยค่ะนี่คือป้ายสถานีรถไฟรถไฟสถานีรถไฟบางซื่อ เขาสร้างสร้างครอบด้านหลังสถานีรถไฟบางซื่อนะ อ่างั้นเดี๋ยวเราให้ชมภาพบรรยากาศด้านหลังของสถานีรถไฟบางซื่อแล้วก็รถให้บริการขับบนสถานีกลางบางซื่อนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราฉีดเสร็จเราก็ขึ้นรถ วนกลับ นะคะเพราะว่า ถ้าคุณฉีดวัคซีนเสร็จอะค่ะ คุณก็เข้าด้านหน้าแล้วออกด้านหลัง เนี่ยค่ะถ้าฉีดวัคซีนเสร็จคุณก็จะออกประตูนี้ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะคนที่เขาฉีดวัคซีนเสร็จนะคะเขาจะมีกระดาษสีชมพูคนละหนึ่งใบค่ะเนี่ยค่ะนี่คือบริเวณด้านหลังของอาคารสถานีกลางบางซื่อและเป็นประตูที่ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง นะคะผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งนะคะเดินออกมาจากสถานีกลางบางซื่อนะคะแต่ละคนก็จะได้ กระดาษสีชมพูคนละหนึ่งแผ่นที่สำแดงฤทธิ์ว่าฉันได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สองพันสิบเก้า เข็มที่หนึ่งแล้วที่สถานีกลางบางซื่ออะไรประมาณนี้ ซึ่งวัคซีนที่เขาฉีดกันในวันนี้เสร็จลุงก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร เราไม่ได้ถามเขาอะ เนาะแต่เราก็ให้ดูภาพบรรยากาศได้ นะคะ เดี๋ยวเราจะลองถามเขาดูว่าวันนี้ที่เขาฉีดเนี่ยเป็นวัคซีนอะไรนะ เนี่ยค่ะ ภาพบรรยากาศของสถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราจะถามใครได้บ้างว่า วันนี้วัคซีนที่เขาฉีดเนี่ย เป็นวัคซีนอะไรนะ เดี๋ยวเราก็จะรอดูตรงที่ทางออกนะคะ ข้างบนเนี่ยเป็นสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงสถานีกลางบางซื่อนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นสถานีรถไฟความเร็วต่ำรถไฟที่มีอยู่กับผืนแผ่นดินไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมแต่อ้อนแต่ออกอะค่ะ <laughs> ซึ่งเสลุงขึ้นมาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะ เดี๋ยวพี่เราจะถามพี่เสื้อเขียวคนนี้ค่ะ เราจะถามพี่เสื้อเขียวคนนี้ว่า วัคซีนที่พี่เขาฉีดวันนี้เป็นวัคซีนอะไร พี่คะ พี่ฉีดเข็มแรกใช่ไหมวันนี้
ค่ะไม่ได้มาฉีด
แล้วที่เขาฉีดกันวันนี้เขาฉีดวัคซีนอะไรพี่
เขาจะแบบนะคะวันนี้
ซีโนแวคเหรออ๋อ
ใช่
วันนี้ฉีดซีโนแวคกันทุกคนเลยใช่ไหมอ๋อถ้าพี่ไม่ได้ฉีดทำไมพี่เข้าได้อ่ะ
ขอเข้าห้องน้ำมา
อ๋อ หนู หนูไปขอเข้าเขาไม่ให้เข้าอ่ะ เออ เนี่ยค่ะ เรารู้แล้วค่ะว่าวันนี้คือวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คนที่เข้ามารับการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อวันนี้เขาฉีดวัคซีนซิโนแวคค่ะ อ่า เขามาฉีดวัคซีนซิโนแวคนะคะ โอเค ตอนนี้เสลุงได้รับข้อมูล การถ่ายทำภาพบรรยากาศการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อโดยที่ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งคือวัคซีนซิโนแวคเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เสลุงกำลังจะให้ทุกคนชมภาพบรรยากาศของสถานีกลางบางซื่อ นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าเสลุงจะ อ่ากลับนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าเสลุงจะกลับแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนเดิน เดินชมภาพบรรยากาศของสถานีกลางบางซื่อนะคะ ความงดงามที่ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ สถานีกลางบางซื่อเนี่ยเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงนะคะ ส่วนสถานีรถไฟบางซื่อเป็นสถานีรถไฟสายดั้งเดิม รถไฟดั้งเดิมของ ของกรุงเทพเรานะคะ นี่เขาปลูกต้นลีลาวดีประเภทสายพันธุ์น่าจะเป็นใบเล็กนะ เสรุงไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าสายพันธุ์อะไรนะ เนี่ยค่ะคือภาพบรรยากาศของผู้คนที่พูดด้านอันนี้คือด้านหลังสถานีกลางบางซื่อนะ ทุกคนที่ยืนอยู่ด้านหลังนี่คือคนที่เขาฉีดวัคซีนแล้วอ่ะ เพราะว่าเข้าเขาจะให้เป็นวันเวเข้าด้านหน้าแล้วออกด้านหลังนะคะ ใครที่มารับการฉีดก็ไปเข้าด้านหน้านะคะ แล้วฉีดเสร็จก็ออกด้านหลังเท่านั้นค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศความยิ่งใหญ่และความงดงามนะคะ ของสถานีกลางบางซื่อสวยมากค่ะ นะคะ เป็นเป็นงาน เป็นงานวิศวกรรมที่แบบว่าเออออกแบบสวยอ่ะโอเคนะเสร็จลงว่าสวยเลยล่ะ นะสวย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 ค่ะ แต่รู้สึกว่าถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเราจะไม่มีทางออกนะ อ่าแต่เสลุงมีเห็นแล้วค่ะ เสลุงมีเห็นแล้วนี่ทุกคน เสลุงมีเห็นจุดที่จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูความงาม ของสถานีกลางบางซื่อตรงป้ายข้อความที่เขียนว่า สถานีกลางบางซื่อ สถานีกลางบางซื่อเขาเขียนภาษาไทยธรรมดานะคะตอนนี้มีรถไฟค่ะ มีรถไฟจอดอยู่ที่สถานีรถไฟบางซื่อค่ะเนี่ยเป็นรถขนน้ำมันเป็นวัตถุไวไฟค่ะเห็นปะ เนี่ยค่ะเห็นไหม เป็นรถขนน้ำมันเป็นรถขนวัตถุไวไฟมีคนมาถ่ายรูปด้วยนะคุณคุณเห็นไหมน่ะ นั่นนั่นนั่นนะพี่ตากล้องนั่นน่ะเขาถ่ายรูปอ่ะ นั่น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 เขาถ่ายรูป เห็นนะ มีคนมาถ่ายรูปด้วยนะนี่ค่ะ ภาพบรรยากาศของสถานีรถไฟบางซื่อ ตอนนี้มีรถไฟจอดเทียบที่ชานชาลาบางซื่อเป็นรถขนน้ำมันนะคะเป็นรถวัตถุไวไฟนะคะเห็นปะแล้วก็มีคนมาออกกำลังกายด้วยนะคุณ เนี่ยค่ะมีคนมาออกกำลังกายไอ้รถไอ้เนี่ยกระดานไอ้เนี่ยด้วยกระดานที่แบบว่า จะรู้ก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ วันนี้มีรถไฟมา มาจอดที่สถานี มีสองขบวนนะคะมีรถดีเซลรางด้วยคันหนึ่งอ่ะเนี่ย อันนี้หัวรถดีเซลรางนะคะ นี่ค่ะแล้วอีกคันหนึ่งเป็นรถวัตถุไวไฟเดี๋ยวให้ดูรถไฟ อ่ะเดี๋ยวเราไปใกล้ๆกันเราไปดู รถไฟที่กำลังเคลื่อนออกที่เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ถ่ายตอนนี้นะ มันก็จะไม่เห็นนะเพราะว่ารถไฟมันไม่ได้เข้าแบบว่าติดต่อกันที่จะถ่ายได้ตอนนี้เสรุปให้ทุกคนชมภาพบรรยากาศรถไฟของบ้านเราที่สถานีบางซื่อนะคะ เป็นรถไฟไปไหนไม่รู้น่าแต่แต่น่าจะเป็นรถดีเซลรางนะคะ เห็นปะอ่านี่ใครไม่เคยเห็นรถไฟนี่ค่ะหัวจักรไปแล้วปูนปูนมีควันดำด้วยนะคะนั่นน่ะน่ะ หัวจักรไปแล้วปูนปูนมีควันดำด้วย เอ๊ะได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมเสียงหวูดรถไฟไงคะ เนี่ยค่ะนี่คือสถานีรถไฟที่บางซื่อค่ะเอ๊โชคดีมากเลยที่ Sayrung ได้มีโอกาสได้เก็บภาพรถไฟหนึ่งขบวนวิ่งนะคะรถไฟหนึ่งขบวนวิ่งออกจากสถานีบางซื่อค่ะโอเคโอ้สุดยอดมากเลยค่ะคุณดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศรถไฟ ออกจากสถานีบางซื่อให้ทุกคนได้รับชมนะคะ และตอนนี้มันมีรถไฟที่จอดอยู่เป็นรถวัตถุไวไฟนะคะเท่เหมือนกันนะมีคนมาถ่ายรูปด้วยค่ะแล้วก็มีคนมาใช้พื้นที่ออกกำลังกายด้วย สวยงามมากเลยค่ะโอเคงั้นเดี๋ยว Sayrung จะพาทุกคนไปดูอันนี้ต่อก่อน นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูป้ายข้อความสถานีกลางบางซื่อกันต่อค่ะ ว้าวสวยมากเลยสถานีกลางบางซื่อทุกคน ทุกคนดูสิป้ายข้อความมุมนี้ของสถานีกลางบางซื่อ